สวัสดีครับสสป๊อปกฤษฐ์หิรัญครับวันนี้อยู่ที่ตำบลบางพระหลวงมาลงพื้นที่
หมู่สอง หมู่สอง
นะครับหมู่สองบางพระหลวงนะครับมาลงพื้นที่น้ำท่วมนะครับอยู่กับผู้ใหญ่ชูชาติกับผู้ใหญ่เฉลียวนะครับครั้งก่อนผมนำปัญหาพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปหารือในสภาในการทำคันกั้นน้ำเพื่อปกป้องพื้นที่การเกษตรประมาณสี่กิโลนะครับวันนี้ก็เลยตั้งใจจะลงพื้นที่ในช่วงน้ำท่วมนะครับก็เลาะไปตามคลองตั้งแต่จุดนี้ไปถึงที่วัดบางเขียนนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่หารือไปแล้วก็คือฝายที่วัดท่าล้ออยากให้ผู้ใหญ่ชูชาติพูดถึงปัญหาความเดือดร้อนของคนบางพระหลวงให้พี่น้องประชาชนหน่อยครับแล้วก็ให้หน่วยงานแก้ไขให้ได้อย่างไรครับ
ครับ บางเขียน ครับวันนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านสสพรรคประชาชน
ครับ
ครับมาดูแลมาสร้างความสัมพันธ์ว่าความเดือดร้อนในหมู่สองตำบลบางพระหลวงนี่ตรงจุดไหนมั่งไหนมั่งก็จะได้มีข้อมูลไปทำไว้หน้าแล้งครับแล้วก็สร้างคันช่วยเหลือพวกการเกษตรครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝายทะเลาะก็หน้าแล้งจะช่วยได้เยอะครับเพราะว่าน้ำจะดันไปถึงบ้านมะเกลือ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อำเภอชุมแสงด้วย
เอาเป็นว่าการทำฝายที่วัดท่าล้อจะทำให้คลองเกรียงไกรนะช่วยเรื่องเอ่อหน้าแล้งในในเรื่องการเกษตรได้นะครับแล้วก็ผมได้
หน้าแล้งช่วยได้ ครับหน้าแล้งช่วยได้เยอะ ครับผม
ติดตามไปที่ผอ.กรมชลประทานทราบว่าได้บันทึกแผนศึกษาแล้วที่ฝายที่วัดท่าล้อนะครับส่วนเรื่องของคลองเกรียงไกรตรงคันกั้นน้ำเดี๋ยวผมพานภาพมาดูนิดนึงครับเมื่อสักครู่ลงเรือนะครับจากจุดที่วัดบางพระหลวงนะครับเลาะตรงคลองเกรียงไกรไปจนถึงวัดบางเคียนสังเกตว่าจุดนี้ยาวประมาณแปดกิโลครั้งก่อนที่เราได้สื่อสารกับทางประชาชนบอกว่าสี่กิโลน่าจะเพียงพออันนี้ก็อยากให้ทางหน่วยงาน
ครับ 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 ยาวไปโน่นเลยครับ
ชลประทานนะครับมาร่วมกันศึกษานะครับก็ฝากทางหน่วยงานทั้งอบตนะครับทางพี่น้องประชาชนมาทำข้อเสนอเรื่องนี้เพื่อแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนทางด้านการเกษตรครับ
ชนบางเคียน ครับ
ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย